อีฟ พุทธิดาจวกครูโรงแรมดังหลังแสดงพฤติกรรมใส่น้องมีบุญจนทนไม่ไหวพร้อมสวนกลับคนคอมเมนต์ทักลูกเราไม่ได้น่ารักกับทุกคนทำเอาคนเป็นแม่ถึงกับอยู่นิ่งไม่ได้เมื่ออีฟ พุทธิดาศิรฉายาออกมาโพสต์ล่าสุดผ่านทางเฟซบุ๊กหลังลูกชายคนโตน้องมีบุญวัย4 ขวบถูกครูหนึ่งตะคอกใส่โดยเปิดเผยว่าพาน้องมีบุญไปทดลองเรียนในโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ชื่อดังในห้างแห่งหนึ่งแต่ไปถึงแล้วน้องงอแงร้องไห้ไม่ยอมเรียนตอนแรกตนก็ทำเสียงดุกับลูกว่าอย่าดื้ออยากได้อะไรก็ให้บอกดีๆซึ่งครู reception ก็มาบอกว่าอย่าบังคับเดี๋ยวน้องจะไม่ชอบแต่หลังตกลงกับลูกไม่ได้ก็พาเขากลับมาที่รถลูกยังร้องไห้แล้วบอกว่าอยากไปเรียนตนก็พากลับเข้าไปแต่ลูกไม่ยอมเปลี่ยนชุดและเริ่มร้องไห้อีกครูท่านเดิมก็ขอให้น้องเปลี่ยนชุดและตอนนี้เด็กคนอื่นเรียนถ้าค่อนข้างซีเรียสน้องไม่ควรไปแทรกแม่ก็เข้าใจและเห็นว่าลูกงอแงมากจึงจะพากลับบ้านแต่ลูกยังงอแงไม่เลิกเพราะเขาอยากเรียนจึงโดนครูท่านเดิมออกมาตะคอกใส่ว่าโนทำเอาแม่อึ้งไปเลยและมองว่าทำแบบนี้กับเด็กวัย4 ขวบไม่เหมาะสมพร้อมเปรียบเทียบกับอีกโรงเรียนที่จัดการกับเด็กได้ดีกว่านี้ขณะที่ชาวเน็ตและแฟนๆเขามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลายคนก็สงสารน้องมีบุญแต่อีกด้านก็เห็นต่างพร้อมคอมเมนต์ว่าลูกของเราไม่ได้น่ารักกับทุกคนถ้าลูกไม่พร้อมและจัดการกับลูกไม่ได้ควรแยกไปหาที่สงบสงบคุยกันเองบางที การร้องไห้ไม่หยุดมันส่งเสียงรบกวนสมาธิในการเรียนของคนอื่นทำเอาอีฟได้คอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตรายดังกล่าวไปว่าก็แค่ไม่ควรมาตะคอกเด็กค่ะจะแจ้งผู้ใหญ่จะตำหนิหรือบอกกล่าวพูดกันแบบผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ขอให้ลูกหลานคุณไม่ต้องเจอคนที่ไม่รู้จักกันมาตะคอกใส่แบบนี้เพราะมันไม่โอเคยิ่งอาชีพที่ต้องรับมือกับเด็กก็ควรมีวิธีแบบมืออาชีพและจิตใจที่เมตตาค่ะ